สวัสดีทุกคนวันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนะวันนี้พี่แดงมาที่สวนนะวันนี้พี่แดงจะพามา เก็บผักสลัดเนาะเก็บผักสลัดแล้วก็ปลูก หน่อไม้ฝรั่งพี่แดงจะปลูกลองปลูกใส่กระถางดูเนาะ หน่อไม้ฝรั่งพี่แดงปลูกไว้เนาะ อันนี้เป็น วิวนะวิวบริเวณสวนพี่แดงเนาะ ตรงนี้เป็นสวนพี่แดงเนาะ จะอยู่ข้างๆลำธารนะทุกคน เดี๋ยว ตรงนี้เป็นลำธารที่พี่แดงตักน้ำไปรดผักเนาะ เนี่ยน้ำตรงนี้ไหลจากเขานะทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มนะ ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศครึ้มฝนน่าจะตกอีกนะวันนี้ มาแล้วก็ให้ชมดอกไม้นะ <laughs> อันนี้เป็นดอกแคลิฟอร์เนียนะทุกคน ตรงนี้พี่แดงเอ่อมันไม่ได้เออไม่ได้ปลูกนะพี่แดงคือแบบตัดต้นทิ้งเนาะเพราะว่ามัน ต้นจากปีที่แล้วพี่ก็เลยมากองกองไว้ตรงนี้มันก็ เมล็ดมันร่วงมันก็เกิดนะ ดอกไม้เนี่ย ถ้าเมล็ดมันปลิวไปตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้นนะทุกคนสวยมาก เห็นไหมสวยไหมสวยไหม ดอกแคลิฟอร์เนียนะ เราไปปลูกมันฝรั่งกันเลยจ้า นี่ก็เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะที่พี่แดงเพาะเอาไว้เนาะเพาะเมล็ดนะทุกคน เพาะตั้งแต่เดือน น่าจะเดือนกุมภาเนาะตอนนี้ก็ โตพอจะเอาไปปลูกได้แล้วเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งเพาะจากเมล็ดเนาะ วันนี้พี่แดงจะลองปลูกใส่กระถางดูเนาะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะไม่เคยปลูกนะทุกคน จะลองทำดู <laughs> เผื่อเผื่อได้กิน <laughs> เนี่ย นี่เป็นดินนะทุกคน นี่เป็นดินที่พี่แดงเตรียมไว้แล้วเนาะใส่กระถางไว้แล้วเนาะ ดินนี้พี่แดงก็จะใส่ดินถุงนะดินถุงเป็น อ่าซื้อมาเนาะคล้ายๆปุ๋ยหมักเนาะพี่แดงก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวไปด้วยเนาะแล้วก็ ปุ๋ยเม็ดนะปุ๋ย สำหรับปลูกผักนะอืมเดี๋ยวพี่แดงจะให้ดู นี่เป็นปุ๋ยที่พี่แดงซื้อมาเนาะนี่สำหรับ สำหรับสวนนะสำหรับพวก เออ พวกดอกไม้พวกผักนะคะพวกมะเขือเทศพวกอะไรเนี่ยนะ แต่พี่แดงไม่ค่อยได้ใช้นะพวกปุ๋ยเนี่ยซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็จะใช้แต่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะเป็นสูตรนะนะเป็นสูตรสิบสองแปดสิบหกนะทุกคน พี่แดงก็จะมาใส่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนาะ นะ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยจ้า เห็นไหมทุกคน พี่แดงถอนมาจากที่เพาะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมันจะออกหน่อมาเนาะเล็กๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม เป็นหน่อเล็กๆออกมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันเนาะทุกคน ถอนมาแบบว่า <laughs> กระเด้งเอกระเด็นกระดอนไปหมดทุก เพราะว่าตอนเพาะเป็นดินทรายเนาะ มันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยเกาะเนาะรากมันเลยไม่ค่อยเกาะเนาะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน พี่แดงก็ปลูกเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือพี่แดงก็ไปปลูกลงดินเนาะ ไปใส่ในดินเลยเนาะ อันนี้ใส่กระถางเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มารดนะรดน้ำ เป็นการปลูกหน่อไม้ฝรั่งในกระถางครั้งแรกนะทุกคน คอยดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะได้กินไหม เออปีแรก ปีสองปีแรกนะ จะไม่ไม่ได้กินนะทุกคน เพราะว่าเขาจะ หน่อเล็กเนาะ หน่อเล็ก เราก็ ปล่อยทิ้งไว้สองไอ้สามปีขึ้นไปเนาะ ว่าเขาจะแบบ กินได้เนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งที่พี่แดงเพาะเองเนาะ เพาะเอง ลองเพาะ แล้วก็มาปลูกลงกระถางดูว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ รอดูว่าจะ ได้กินไหมในกระถางนะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักสลัดกันเนาะทุกคน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาตัดผักสลัดเนาะทุกคน ผักสลัดในโรงเรือนพี่แดงก็กินได้แล้วเนาะ ต้นมะเร่อเลยตัดไปหลายต้นแล้วแหละ ให้ดู ให้ดูใครทายถูก ใครทายถูก ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ต้นบอระเพ็ดเนาะพี่แดงเอาซื้อกิ่งมาเนาะยี่ยี่สิบบาทนี่อะไรนี่แหละ พี่แดงก็เลยเอามา มันลองเสียบเสียบดูเออมันเกิดเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่เอามาจากไทย นี่ พี่แดงก็ปลูกในบ้านแหละทุกคน แต่พอดีที่บ้านพี่แดงมันไม่มีที่แบบ ให้แบบ เถามันเลื้อยเนาะ พี่แดงก็เลยถอนออกมาเนาะ มันกำลังแบบแตกใบมาใหม่เนาะ หลังจากหน้าหนาวมันก็ร่วงใบหมดนะ มันก็ขึ้นใบมาใหม่เนาะ พี่แดงก็เลยเอามาที่โรงเรือนเนาะ มาปลูกใส่กระถางเนาะ เอามาวันนี้แหละทุกคน ก็เลยมาปลูก ใส่ในกระถางในโรงเรือนเนาะ จะรอดไหมเนี่ย หน้าหนาวจะรอดไหมเนี่ย บอระเพ็ดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาตัดใครจำได้ไหมว่าต้นพี่แดงปลูกทำคลิปอยู่นะ
นี่ ผักสลัด
เห็นไหม งามแล้วเนาะ เอสการโรล่าเนาะ นี่เป็นมะเขือเทศเชอรี่เนาะ พี่แดงเอาเมล็ดนะ กินแล้วก็เอาเมล็ดมา มามาโยนทิ้ง <laughs> มาโยนทิ้งเผื่อมันเกิดเนาะ เนี่ย มะเขือเทศเชอรี่พันธุ์นี้พี่แดงชอบกินเนาะ ก็เลยเอาเมล็ดมา นี่เอสการโรล่าเนาะ หอมก็ถอนไปกินเยอะแล้วแหละ หลายต้นแล้ว ตรงที่ปลูกตรงโน้นที่เป็นหอมตรงโน้นก็ถอนไปกินหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะถอนไปกินเรื่อยๆ เรามาเก็บผักสลัดกันเลยจ้า เดี๋ยวจะตัดต้นนี้นะทุกคน ต้นนี้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะตัดไปสักสองสามต้น จะเอาพื้นที่ตรงนี้ปลูกมะเขือเทศนะ เพราะว่าพี่แดงจะปลูกมะเขือเทศในโรงเรือนเนาะ เออ นี่ ตัดผักสลัดกัน งามๆเลยทุกคน เนี่ยกำลังงามๆกรอบๆนะ เออ อันนี้เขาเรียกมาราบิยาเนาะ มาราบิยา ผักสลัดเนี่ยเขาเรียกมาราบิยา มันจะกรอบนะ กรอบอร่อยนะคะทุกคน ทำสลัดก็อร่อยกินกับส้มตำก็แซ่บนะคะ อืม ได้แล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวตัดอีก เอาอีกต้นหนึ่งทุกคน สามต้น กำลังงามๆเลย อืม เป็นยังไงล่ะ ยังไงล่ะ สวยไหม สวยไหม ปลูกผักกินเองเนาะทุกคน ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ เนี่ยพี่แดงก็ตัดมาสามต้นเนาะ สามต้น นี่ฝนตกนะทุกคน อยู่ในโรงเรือนนะ กลับบ้านไม่ได้ <laughs> นี่ ตัดมาแล้วสามต้นอันนี้ นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สามเนาะ สวยงามเลย ตอนนี้ก็ หลอไปหลาย หลอไปหลายที่แล้ว พี่แดงจะเอาพื้นที่ตรงนี้จะปลูกมัน เอ้ย จะปลูกมะเขือเทศเนาะ พี่แดงก็เลยต้องเคลียร์พื้นที่เนาะ แต่ก็ยังเหลือหลายต้นอยู่ทุกคน นี่ ให้ดู แต่ก็ปลูกตามเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าพี่แดงกินนี้หมด พี่แดงก็จะมีอันใหม่ที่พี่แดงปลูกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สวยไหมสวยไหม ปิดท้ายด้วย อัปเดตสวนให้ดูเนาะ สวนผักเนาะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ ที่พี่แดงเอาเมล็ดโรยเลยนะ โรยขึ้นแล้ว เห็นไหม ต้นเล็กๆเนี่ย ส่วนที่ปลูก ใส่กระถางไม่หมดพี่แดงก็เอามาปลูกเสริมตรงนี้เนาะ เอามาปลูกแซมเนาะ ตรงไหนที่มันไม่ขึ้นพี่แดงก็เอามาปลูก ปลูกแซม เนาะ อันนี้ก็เรดิตเนาะ ราดิโนนะภาษาสเปน ยังไม่ไม่ลงหัวเนาะ แต่ก็งามงาม สวยมาก ส่วนตรงนี้ก็ถั่วลันเตาเนาะของพี่แดงเนาะกินเมล็ดนะ งามงามงามคักงามนี่งามอีหลีหรอแต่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 จะติดฝักดกเปล่าติดลูกดกเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันงามมากค่ะ ออกดอกแล้ว นี่ เห็นไหมออกดอกแล้วทุกคน จ้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า